ไก่กับเป็ด มีหลากหลายไก่มีไก่เบตง ไก่แจ้ ไก่สามสาย ไก่บ้าน แล้วก็เป็ด เลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยง กินข้าวปล่อยธรรมชาติ นี่แค่ส่วนหนึ่งเองยังไม่หมดเลย